สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูขอต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชานาฏศิลป์ไทย By ครูนิหน่าค่ะ เอาละค่ะวันนี้คุณครูเนี่ยมีเรื่องสนุกๆที่จะมานำเสนอให้กับนักเรียนได้เรียนรู้กันนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ตามครูมาค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนไหวพื้นฐาน ซึ่งการฝึกการเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆนั้น เป็นการฝึกทักษะเบื้องต้นนะคะ ในการเรียนการแสดงนาฏศิลป์และการละครค่ะ นักเรียนพร้อมที่จะฝึกและพร้อมที่จะเรียนรู้กับครูหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะการเคลื่อนไหวพื้นฐานนะคะ คุณครูก็จะแบ่งการเคลื่อนไหวพื้นฐานเนี่ยออกเป็นสองรูปแบบนะคะ ได้ดังนี้ก็คือ หนึ่ง การเคลื่อนไหวอย่างอิสระ และการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบค่ะ ซึ่งในวันนี้คุณครูก็จะมีคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวอย่างอิสระ และคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบมานำเสนอเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกปฏิบัติตามกันค่ะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ การเคลื่อนไหวอย่างอิสระนะคะ เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายตามอารมณ์ ความรู้สึก โดยไม่กำหนดท่าทางการเคลื่อนไหวไว้การเคลื่อนไหวลักษณะนี้เราทำได้หลายวิธีนะคะ เช่น การโยกตัว อ่า นี่คือการโยกตัวเห็นไหมคะ การยกแขน การยกแขน อ่า การยกแขน หรือแม้กระทั่งการยกขา การโบกมือทักทาย การกระโดดลอยตัวจากพื้น ซึ่งการเคลื่อนไหวที่ครูพูดไปทั้งหมดเนี้ยนั่นก็คือการเคลื่อนไหวอย่างอิสระนั่นเองค่ะ นักเรียนพร้อมที่จะดูคลิปวิดีโอหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ฝึกปฏิบัติตามคลิปไปด้วยนะคะ งั้นเราไปชมกันเลยค่ะ การเคลื่อนไหวอย่างอิสระนะคะ คุณครูก็มีตัวอย่างมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันค่ะ ลองฝึกปฏิบัติตามนะคะ คุณครูก็จะนำเสนอในรูปแบบการแสดงความรู้สึกที่คุณครูเนี่ยได้เข้าไปอยู่ในป่านะคะ แล้วก็มีความสุขสดชื่นที่เราอ่ะได้สูดอากาศอันบริสุทธิ์และได้ชมนกชมไม้นะคะ คุณครูก็จะแสดงลักษณะการเคลื่อนไหวออกมาตามรูปแบบนี้ค่ะ นักเรียนลองฝึกปฏิบัติตามนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ลองฝึกปฏิบัติตาม แล้วก็ลองจินตนาการการเคลื่อนไหวอย่างง่ายๆนะคะ ของนักเรียนก็ได้ค่ะ เรามาดูการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบกันเลยค่ะ การเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบนั้น ก็คือการเคลื่อนไหวท่าทางนะคะ ทางนาฏศิลป์เนี่ยมีลักษณะคล้ายกับการเคลื่อนไหวตามปกติของคนเรา หรือสิ่งที่เราพบเห็นนะคะ แต่มีลีลาที่สวยงามกว่า ซึ่งในสิ่งที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันเนี่ย ไม่จำเป็นนะคะว่าจะต้องเป็นคนเท่านั้น อาจจะเป็นสิงสาราสัตว์หรือสถานที่ต่างๆก็ได้ค่ะ ซึ่งบอกแล้วว่าเราจะมีการเคลื่อนไหวนะคะ ตามลักษณะในรูปแบบนั้นๆ แต่เพียงแค่ว่าเราจะมีลีลาที่สวยกว่าเท่านั้นนะคะ นักเรียนพร้อมฝึกปฏิบัติแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปฝึกปฏิบัติกันเลยค่ะ ในการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบนี้ คุณครูก็มีตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ชมและได้ฝึกปฏิบัติตามนะคะ ซึ่งในรูปแบบแรกนั้นก็คือคุณครูมองเห็นกระต่าย คุณครูก็จะทำท่านะคะ คล้ายๆกับกระต่าย แต่เราจะต้องเน้นว่าเราจะต้องมีลีลาที่สวยงามกว่าเท่านั้นนะคะ ต่อไปคุณครูเห็นกวาง คุณครูก็จะทำท่ากวาง อ่า เราก็จะทำท่ากวางนะคะ ทำท่ากวาง ต่อไปเป็นนกบิน เราก็จะทำท่านกบินนะคะ ตามสิ่งที่เราพบเห็น แต่เราต้องทำให้อ่อนช้อย งดงาม เอาละค่ะ นักเรียนลองฝึกปฏิบัติตามคุณครู คุณครูว่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับการเรียนและการฝึกการเคลื่อนไหวร่างกายในสองลักษณะที่คุณครูนำเสนอในวันนี้ นักเรียนฝึกปฏิบัติได้ใช่ไหมคะ และในวันนี้นะคะ ห้องเรียนออนไลน์ วิชานาฏศิลป์ไทย by ครูนิหน่า ก็ต้องขอจบการนำเสนอ การเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า นักเรียนอย่าลืมฝึกปฏิบัติการเคลื่อนไหวให้ชำนาญนะคะ เพื่อที่เปิดเทอมนี้เราเจอกันเราจะได้เคลื่อนไหวร่างกายกันอย่างสนุกสนานเพลิดเพลินค่ะ วันนี้คุณครูนิหน่าต้องกล่าวคำว่าบ๊ายบายค่ะเด็กๆ